ครับเด็กมาเล่นน้ำครับเล่นน้ำ ลอยน้ำด้วยเลยลอยน้ำเป็น โอ้โหมุดดวนเลย โอ้โหน้ำสะอาดมากเลยครับนี่ โอ้บานแหพร้อม โอ้บานแหครับของแท้ดิ นี่ปลาป่ะนี่ โอ้ น้ำฝนตกครับไหลมาแต่ในหมู่บ้านโอ้ได้ป่ะ บ่ได้ป่ะ หาอยู่
ตาย
บ่ อยู่นี่บ่ โอ้ บ่เหม็นบ่น้ำ นิดหน่อยบ่ โอ้นี่ครับ วิธีธรรมศาสตร์ครับ ถ้ารถติดพอดีครับนี่ ห้วย ห้วยหลายๆคนนี่อยู่รถซอยในเปียงนี่ไง เออ
กินลมบ่ครับ
แม่นครับ
ลงนี้น่าพอดีเลยเหรอครับ
มาอยู่รถซอยในเร็วนี่เดี๋ยว คันอยู่ขึ้นนี่ให้100เลยนี่
ดีบ่ครับ
อีดีแล้วเนาะ
ยังครับ
อยู่ขึ้นให้100เลย
คนละร้อยครับ
โอ้ยคนละร้อยก็เบิดขึ้นถึงตัวเนาะ โอ้ยมันจะเอาคนละร้อย
นี่เราคนละร้อยอยู่กูแลนจวดเลยล่ะ
โอ้ยร้อยเดียวเบิดทุกคนก็เอาละ
หาคนผู้ดีคนละ20 บาท
คนละเบิดนี่100
เอางั้นของงั้นเอาคนละ50ครับ
สูคือเลี้ยงมากเลยวะ
เอาคนละ60ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยครับ
หนูเด็กนะ
เออเอาไป100เอาไป100อย่าตัวนะ
<laughs>
สู้ใครก็สู้ไปซื้อป่าเลยนี่สู้ซื้อป่าเลยดี
ผมมีปลาอยู่ครับ
นี่ครับรถติดครับรถติดครับมันลีลาครับลีลาครับท่านี้ครับ
ปลาในบัวเต็มเลยเหรอครับ นี่แหละครับเพราะว่าพ่อผมเป็นเนี่ยมา
โอ้เนม่าครับพ่อมันเป็นเนม่าครับ
เต็มขาหลอกก็หัวว่าเต็มแฟตคุณหรอก
นี่ของแท้ดิมั้ง โอ้พ่อเนม่า ดูหน้าตาลูกเนม่าครับเนี่ย
ตามันก็เสีย
แอง เนม่าตอนมาเที่ยวไทยบ่
ไม่ครับ
มาเที่ยวไทย
ตอน มาเล่นขี้ตมครับ
แกมาเที่ยวไทย
อะไรฮะ
โอ้น้ำนี่สุดยอดเลยครับ ตัวมันขึ้นครับไหลมาตั้งในหมู่บ้านครับโอ้โหนี่ครับ จะขี่ม้าขี่คน <laughs> เล่นแม่นเพื่อนครับ